ครับผมคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมา รายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านนำธรรมะมาไว้ในใจครับคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้นะครับพบกับวิทยากรของเราครับอาจารย์ธวัชคณิตกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ หัวข้อเรื่องผมขออนุญาตอ่านให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับดีครับ
หัวข้อเรื่องวันนี้ของเรานะครับ คุยกันทางไลน์สู้คุยกันด้วยน้ำลายไม่ได้ คุยกันทางไลน์ได้เพียงพลังขับเคลื่อนทางฟิสิกส์คุยกันด้วยน้ำลายได้พลังปราณขับเคลื่อนชีวิต ผมชอบคำนี้มากอาจารย์ อ่านทีไรก็ชอบคำนี้ว่า
อืม ครับ
แหมมันพลังปราณขับเคลื่อนชีวิต ใครมีก็ดีใช่ไหมครับอาจารย์
คือเราเปรียบเทียบนะครับว่าการคุยกันทางไลน์มันก็ไม่ได้ออกแรง ถ้าพูดกันง่ายๆ
จริงใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้ออกแรง ตอนนี้ถ้าหากว่าเรามาสนใจเรื่องการคุยกันแบบธรรมชาติเสียบ้าง
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าในความรู้สึกของผมว่าจะมา แอนตี้ต่อต้านคนที่ใช้
ไลน์
โทรศัพท์ไลน์กันอะไรเงี้ยนะ
คือใช้ได้ปกติไม่ได้
ซึ่งมันก็สะดวกแล้วก็มันรวดเร็วแล้วก็ทันสมัย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราต้องยอมรับว่ายุคสมัย มันเปลี่ยนไป เราก็จำเป็นที่ต้องถือความสำคัญเขาเหมือนกัน
ครับ
แต่อย่าลืมสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
ด้วย
ธรรมะคือธรรมชาติ
ครับ
งั้นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ของคนเราเนี่ย เขาเรียกว่า ต้องมีมนุษยสัมพันธ์
อืม
ถูกไหมครับ
จริงครับ
อันนี้มนุษยสัมพันธ์จะสัมพันธ์กันด้วยอะไรก็สัมพันธ์กันด้วยกาย
ครับ
วาจาใจ
ครับ
ก็หนีไม่พ้น3อย่าง
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะขาดไปโดยคิดไม่ถึง นะครับแล้วก็เป็นอาจจะเป็นผลเสียหายหรือเสียประโยชน์ มากมายก็คือเรื่องของการ ที่ใช้ สัมพันธ์กันทางวาจา
อื
คุยกัน
ม
ถ้าว่าคุยกันเนี่ยมันได้อารมณ์แล้วก็เข้าถึงอารมณ์ แล้วก็เข้าใจเข้าจิตเข้าถึงวิญญาณกันมากกว่า
จะตอบโต้กันได้ชัดเจนมากกว่า
ครับเว้นไว้แต่ว่าเราอยู่ห่างไกลกัน
ก็เอะโอเค
โทรศัพท์หรือไลน์นี่ก็มีประโยชน์
ครับ
ตอนนี้เรามาดูถึงคราวที่แล้วผมทิ้งค้างไว้เรื่องคำว่า นอกจากจะเกิด พลังปราณชีวิตแล้วเนี่ยพลังปราณชีวิตเนี่ยจะให้สิ่งที่เรา
ครับ
ก็มีคนนิยมแล้วเข้าใจกันมันก็คือออร่า
อืมครับ
ออร่าอีกเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่นี้ออร่าคืออะไร
ครับ
ออร่าคือเป็นที่ยอมรับกันแล้วว่า รัศมี หรือรังสีหรือราศีในตัวคน
ครับ
บางคนบอกไม่มันยาวไป
อาอา
ก็แค่ ละดู ออร่าแจ่มก็แสดงว่าหน้าตาดีสดใส
อา ม
ออร่าไม่ดีก็หน้าตาหมองคล้ำ
แหมหม่นหมองเลยอาจารย์เดินมานี่เห็นเลยรู้เลย
หม่นหมอง ครับ
ครับ
ผมจะบอกว่าออร่าไม่ใช่เพียงแค่ดูราศีดีเท่านั้น
ครับ
มันให้ประโยชน์คุณทั้ง ชาติและภพ
โอ้
อาจจะลึกไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ให้ประโยชน์คุณในชาติก็คือว่าเมื่อคุณขับเคลื่อนพลังปราณด้วยการออกกำลังกายด้วยการพูดกัน ด้วยการคิดในสิ่งที่ดีพูดที่ดีทำที่ดีต่อกันแล้วเนี่ย
เออๆๆ ครับ
ออร่าที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าบนใบหน้าคุณ
อืม
ถ้าออกมาจริงๆเมื่อครบวงจรในการคุยกันระหว่างผู้ที่มีบุญเก่าวาสนาเก่าร่วมกันมาด้วยเนี่ย
ครับ
ออร่ามันจะเปล่งออกมาเป็นทวีคูณ
อืมอืมๆๆ
นะครับแต่คุณต้องขับเคลื่อนพลังปราณ
ครับ
คนที่คุยกับคุณเขาก็ต้องขับเคลื่อนพลังปราณชีวิตดินน้ำลมไฟ
อืมในตัวเขาเหมือนกัน
ในตัวเขาวิญญาณธาตุอากาศธาตุต้องทำงาน
ครับ
เมื่อทำงานจนกระทั่งได้ที่เหลือสมดุลดีแล้วเนี่ย หน้าคุณจะแจ่ม ผิวคุณจะสดใส
อืม
แต่สิ่งที่มีนอกมากกว่านั้นซึ่งไม่สามารถจะ
อืม
พิสูจน์ได้แต่ว่ากล้องที่เขาจับเรียกกล้องเคอร์เลียนเนี่ยนะ
ครับ อะฮะ
เขาก็จับแสงออร่าได้ ถ่ายลงมาในฟิล์มถูกไหมครับที่เป็นกล้องเคอร์เลียนของชาวเยอรมัน
อ้อ อา อาๆครับ
ถ่ายออกไปลงมาในฟิล์มก็เรียกว่าแสงออร่าออกมา ลักษณะอารมณ์ดีสุขภาพดี
อืม
ฟิล์มที่ถ่ายออกมาก็แจ่มใส
ครับ
อารมณ์ไม่ดีสุขภาพไม่ดีฟิล์มที่ออกมาก็หมองๆแต่คุณจะได้มากกว่าที่คุณคิดไม่ถึง
อืม ครับ
ถ้าคุณขับเคลื่อนพลังปราณให้ถูกต้อง แต่พลังปราณที่จะขับเคลื่อนในตัวคุณคนเดียวเนี่ย มันก็ได้หนึ่งเดียว
อืม
แต่ถ้าหากว่าคุยกับคนอีกหนึ่งคน
ครับ
หรือคุยกับคนอีก2 4 6 8 10แล้วพลังปราณที่เดินเป็นแสงออร่าออกมา มันจะได้รังสี ได้รัศมี
อืม
แล้วคำว่ารังสีนี่คืออะไรรังสีนี่คือโชคชะตาบุญวาสนาและสรุปลงก็คือพรหมลิขิตของคุณจะทอแสง ก็อาจจะฟังยากนิดหนึ่งนะครับฟังยากนิด
เดี๋ยวนะอาจารย์ พรหมลิขิตจะทอแสง
พรหมลิขิตของคุณจะทอแสงออกมาเป็นรังสีแห่งพรหม รังสีแห่งพรหมก็ออกมาในออร่าชั้นนอก
อ๋อ
รัศมีแห่งพรหมลิขิตก็จะอยู่ชั้นกลาง ราศีแห่งพรหมก็จะติดอยู่ที่ผิวหนังคุณถ้าคุณขับเคลื่อนพลังปราณให้ถูกวิธี
อืม
แล้วก็สนทนาหรือมีกิจกรรมกับบุคคลที่มี
อือๆๆ
กฎแห่งกรรมร่วมกันมาพรหมลิขิตร่วมกันไว้ยิ่งบุพเพสันนิวาสเคยมีมาก่อน
อาๆครับ
แล้วก็บุพกรรมกรรมคงกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกัน คุณก็จะยิ่งทอแสงราศีรัศมีและรังสีก็คือออร่าของคุณ3ชั้น
อืม
จะครบวงจรอาจจะฟังยากหน่อย
ครับ
นะครับ
คราวนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยไงครับเอ๊ะ แล้วออร่าที่อาจารย์ธวัฒน์บอกว่าแหมเราคุยกันเนี่ย
มันออกแสง
มันออกแสงได้
ครับ
คุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะเห็นได้ไหม ใช่ไหมต้องมีคำถามที่สงสัยแน่นอนเลยอาจารย์แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับสิ่งที่คุณผู้ชมสงสัยหรือผมเองก็สงสัยนั้นเนี่ย
ครับ
เก็บไปถามกันเบรกต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวกลับมาพบกับรายการของเราครับผม